ฮัลโหลโฟกัสให้อุ้ยหกเลย พาทุกคนทำไข่เจียวกินดีกว่า โอ้ my god เท่บัก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกทุกคน ก็หลังจากเราไม่ได้อัพคลิปกันนานมากเลยนะคะ แบบนานมากมาโผล่อีกทีก็คือหัวแดงแล้ว <laughs> ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปหนึ่งวันที่อยู่กับมิวนะคะ ว่าหนึ่งวันเนี่ยมิวจะทำอะไรบ้าง ไปดูกันดีกว่า อย่างแรกนะคะทุกคนก็คือมิวจะมาแพ็คของส่งให้ลูกค้าก่อนค่ะ ก็คือเดี๋ยววันนี้จะมาแพ็คดินส่งให้ลูกค้า หลายคนยังไม่รู้ใช่ไหม ก็คือมิวเปิดขายต้นไม้ออนไลน์ในเพจนี้เลย เราขายของอีกแล้วอะ <laughs> ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ ฝากฝากร้านด้วยนะคะ Tea House by Lon ค่ะ ก็เป็นธุรกิจของครอบครัวนั่นเองค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปแพ็คของกันเลยดีกว่า ตอนนี้จะเริ่มทำงานนะคะ มิวก็จะกินวิตามินซีก่อน เพราะว่าช่วงนี้มันนอนดึกใช่ไหม แล้วมันก็ทำงานหนัก ก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบ เออ ถ้าได้อะไรเปรี้ยวๆเข้าปากก็น่าจะตื่น <laughs> ต้องบอกไหมว่าของยี่ห้ออะไร <laughs> เออ มันเป็นขวดเขียวอะ ก็เลยเห็นเขาบอกว่ามันสามารถล็อกวิตามินซีได้อะไรอย่างงี้นะคะทุกคน ก็กินไปค่ะ อร่อยดี ขวดเขียวไม่บอกนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้โฆษณาแต่อยากบอกว่าเออกำลังติดอันนี้อยู่ <laughs> เปรี้ยว <laughs> ทำงานแล้วทำงานแล้ว Yes เสร็จแล้วนะคะทุกคน ภารกิจต่อไปต้องทำอะไรต่อ Next แล้วต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวมิวจะทำการแช่กากมะพร้าวใส่ลงไปในนี้นะคะทุกคน แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวมิวจะต้องเอาดินเก่าที่ผสมไว้เนี่ยออกก่อนเก็บใส่ถุงก่อนนะคะทุกคน และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องแช่กากมะพร้าวแล้วก็ขุยมะพร้าวก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาผสมดินปลูกเอ่อน้องว่านงาช้างนะคะทุกคน เมื่อวานไปงานบ้านและสวนมานะคะทุกคนก็ได้ไปซื้อมอนสเตอร่าแบบเอ่อมอนสเตอร่าใจแอนนะคะทุกคนใบเขาใหญ่กว่าหน้ามิวอีกอะดูสิ <laughs> ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวระหว่างที่เรารอวันแช่กากนะคะ เราก็ต้องเอาเขาไปอยู่ในน้ำก่อน เพราะว่าเขาไม่มีดินนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเอาเขาไปแช่ในน้ำก่อน เพราะว่าเดี๋ยวใบเขาจะพังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเพาะใส่กระถางสวยๆตั้งในบ้านกัน ฉันชอบ โอเค เฮ้ย ทุกคน ทุกคน เรา เรา เรากล้องไม่โฟกัส คือเขาแต่งหน่อใหม่เหรอ อ๋อ ทำไมน่ารักจังเลย คืออันเนี้ยคือมิวอ่ะตัดใบเขานะคะ ลองเลี้ยงในน้ำดู เพราะว่ามิวเห็นคลิปของต่างชาตินะทุกคน อันนี้คือจากตัวต้นเขานะ คลิปต่างชาติเขาเลี้ยงมอนสเตอร่าไว้ในน้ำนะคะ นี่ เดี๋ยวเอามาให้ดู นี่คือใบที่เราตัดไว้แล้วเราก็เอามาแช่ไว้ในน้ำนะคะทุกคน นี่ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวตอนนี้น้ำเริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนน้ำเขาด้วยนะคะวันนี้
Ocean blue, I came home for you.
อันนี้ก็คือกากมะพร้าวนะคะ ที่มิวจะเอามาแช่น้ำก่อน ถามว่าทำไมเราต้องแช่น้ำนะคะทุกคน เพราะว่า โอ้โห เสียงรถดังมาก <laughs> ในกากมะพร้าวสับเนี่ยเขาจะมีสารแทนนิน เราต้องแช่เขาก่อนเพื่อที่จะล้างสารออก เพราะว่ามันมีมันมีความเป็นกรด มันไม่ดีต่อกับพืชของเรานะคะทุกคน
Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone.
ตอนนี้เราก็มานั่งพักนะคะทุกคน <gasps> ก็คืองานแค่นี้เราก็เหงื่อออกกันแล้วนะคะ เหนียงก็ออกเช่นกัน ช่วงนี้กินเยอะขออภัย <laughs> โอเคค่ะ แล้วต่อไปเราก็จะไปเปลี่ยนน้ำต้นมอนสเตอร่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามอนสเตอร่าใจแอนเนี่ยไปไว้ในน้ำก่อน เพื่อที่จะให้เขาอยู่ได้ก่อนระหว่างที่รอกากมะพร้าวสับนะคะทุกคน Let's go let's go let's go let's go พาเข้าไปนะคะ เอา น้ำ น้ำ ตามจริงนะคะทุกคนตามจริงเนี่ยมิวอยากจะบอกเกี่ยวกับการดูแลต้นไม้อย่างหนึ่งก็คือเราเนี่ยควรที่จะแช่น้ำไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเอาน้ำเนี่ยมารดน้ำต้นไม้นะคะหรือว่าจะเอาน้ำเนี่ยมาเลี้ยงต้นไม้เพราะว่าหนึ่งแหละต้นไม้แหละมันมาจากน้ำประปาใช่ไหมซึ่งในน้ำประปาก็จะมีสารคลอรีนอยู่แล้วอะเนาะซึ่งก็ไม่ดีกับเขามากเท่าไหร่แต่ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แต่คิดว่าถ้าเราแช่น้ำไว้ก่อนแล้วก็เอามารดอะคือมันจะดีกับต้นไม้มากกว่าแต่ครั้งนี้มิวใจร้อนนะคะทุกคนเพราะว่าเรามีงานอะไรต้องทำอีกหลายอย่างอ้ายุงเกาะมือ <laughs> โอเคค่ะทุกคนคือยังไงก็ถ้าอยากรดน้ำต้นไม้หรือว่าจะเลี้ยงเลี้ยงต้นไม้ด้วยน้ำเนี่ยควรที่จะแช่น้ำไว้ก่อนสัก สองสาม วันนะคะถึงจะเอามาใช้ได้ค่ะ จบทริคไปอีกแล้วเดี๋ยวเรา พาเขาไป อยู่ที่เดิมกันดีกว่าน้ำใสกิ้งเลย โอเค อยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะเด็กๆรักนะ ว้าว สวยจังเลย Love you babe ทุกคนแล้วคือตอนเนี้ยเกิดปัญหาที่ว่าเราไม่มีถังน้ำที่จะใส่ Monstera Giant ของเรานะคะ ยังไงเดียตอนนี้คือมันเหลือกระถางอันนึงอะแต่แบบว่า มันก็มีความแบบเป็นรูระบาย นี่ นี่เหลืออันใหญ่อันนึงนะคะทุกคน แต่น้ำเขาต้องซึมแน่ๆแต่เดี๋ยวเราเอามาใช้ก่อนก็ได้แหละเนาะเราใช้แค่ไม่กี่วันเองอะอืม โอเคเดี๋ยวเราเอาน้ำไปใส่กันแล้วก็เดี๋ยวเราแช่น้องเขาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเราต้องรอน้องกลับแช่เสร็จสองสามวัน เรียบร้อย
Be waiting while you're not alone. You know.
เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเราแช่น้องมอนสเตอร่าไว้แล้วเดี๋ยว มิวยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวเราไปทำข้าวกินก่อนดีกว่า พาทุกคนทำไข่เจียวกินดีกว่า เมนูกันตายก็คือไข่เจียว หาถ้วยตีไข่ก่อน บอกไข่ ฟิว เอาละครับ วันนี้เราจะมาเข้าครัวกันนะครับ เอาทำไมอันนี้มันไม่ออกอ่ะ อ้าว เปลือกไข่หล่น โอเค จากนั้นเราก็จะมาใส่ ใส่อะไรอ่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะทุกคน เอ้าทำไมมีเปลือกไข่ลอยเต็มเลยเนี่ย ตอกไข่ยังไงให้เปลือกไข่มันลอย ชื่อซีอิ๊วขาว เยอะไปป่ะเนี่ย แต่ซอสดำ แล้วก็เราจะใส่พริกไทยด้วยนะคะทุกคน นิดหน่อย นิดหน่อย มีกระเทียมไหมเนี่ย มิวชอบกระเทียมมากเลยนะคะทุกคน กระเทียม กระเทียมอยู่ไหนจ๊ะ กระเทียมไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราไม่เป็นไรหรอก กินอย่างนี้ก็ได้ แต่เมื่อกี้มิวเปิดตู้เย็นมิวเจอน้ำพริกกะปิที่คุณป้าของมิวทำนะคะ คืออยากจะบอกว่า ขออวดหน่อยป้าทำน้ำพริกกะปิอร่อยมาก Let's go ตั้งกระทะ <laughs> เฮ้ย เราพลิกไข่ได้ โอ้ my god มันใหม่หรือยัง เย็บ เสร็จแล้ว ว้าว เท่บัก มันน่ากินมากๆเลย เรียบร้อยนะคะทุกคน และนี่ก็คือ ข้าวไข่เจียวสูตรพิเศษของ Milk Rinrapat <laughs> แล้วก็น้ำพริกกะปิค่ะ เป็นมื้อง่ายๆนะคะทุกคน ทุกคนไม่รู้ว่ามีใครเป็นไหมนะคะ ก็คือเราคือมิวอาจจะต้องหาอะไรดูไปด้วยนะคะทุกคนไม่งั้นเรากินไม่อร่อย ก็เรากินคนเดียวเราไม่รู้เราจะคุยกับใคร แล้วก็เลย กินไปดูไปดีกว่า เดี๋ยวหาอะไรดูก่อนนะทุกคน ช่วงนี้กำลังติดพี่พีชชี่นะคะ พี่พีชชี่ที่สตีเวนโอป้า รู้สึกว่าแบบเออพี่เขาเฮฮาดีนะ แล้วก็เราก็ได้ศัพท์อังกฤษด้วย ดูก่อน บ๊ายบาย กินข้าวแล้ว <laughs> โอเคค่ะทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วอิ่มอร่อยมากดูหมดเกลี้ยงเลย ความที่ตัวเองทำเองอะเนาะ <laughs> ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปล้างจานก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปต้นไม้เพื่อที่จะอัพลงเพจนะคะทุกคน ดึงไปค่ะทำงานต่อทำงานต่อ เอ๊ะเราล้างจานทำอะไรเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาเลือกต้นไม้เพื่อที่จะอัพลงเพจกันนะคะทุกคน นี่คือต้นไม้ที่คุณอาของมิวเนี่ยเขาได้ เพาะแบบเพาะเมล็ดไว้นะคะ อันนี้ก็คือต้นไม้ที่อยู่ในหน้าร้านก็จะยังไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าตอนนี้ก็เพาะไว้อยู่ด้านบนนะคะ คือแบบเยอะมากจริงๆ แต่น้องเขายังไม่แข็งแรงแล้วก็ยังไม่อยากเอามาโชว์ที่หน้าร้านนะคะทุกคน
Me, I won't be surprised if you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you
คนเราได้แล้ว เราได้แล้ว คือเราได้ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็คือ ยิมโนดะ ก็ อ๋อ กล้องไม่โฟกัสอ่ะ ฮัลโหล โฟกัสให้ อุ้ย หกเลย หกเลย
you wait for me? Tonight I won't be coming home for tea.
โอเค เราถ่ายรูปทำงานเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาอัพรูปโพสต์ลงในวันนี้ประมาณช่วงเย็นๆกันดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมิวต้องคิดแคปชั่นก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูประตูห้องน้ำ ถามว่าดูทำไมนะคะทุกคน เราจะพาทุกคนไปดูค่ะ มิวเกิดความแบบอยากตกแต่งห้องน้ำนะคะทุกคน นี่ก็คือประตูห้องน้ำในร้านนะคะทุกคน มิวรู้สึกว่า เออเขาเนี่ยดูโล่งว่างเปล่ามากไปในส่วนตรงนี้นะคะ คือรู้สึกว่ามันโล่งไปก็เลยกะว่าจะมาลองวาดเขาดูลองวาดรูปอะไรรูปสักอย่าง แต่เดี๋ยวจะลองร่างภาพก่อนนะคะ ว่าจะ วาดอะไรยังไงดี แต่ก็คง ไม่ได้เขียนแบบอะไรยากๆวาดยากๆหรอกแค่เขียนคำว่า toilet ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ตกแต่งห้องน้ำนี้กันนะคะ เพราะว่าเป็นห้องน้ำ รับแขกก็เลยจะต้องมา ตกแต่งเมื่อวานก็ได้ทำความสะอาดไปแล้วก็ เอ่อฝาโถส้วมก็ก็ปิดไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าที่กดเนี่ยมันพังก็ลองก็ต้องไปหาซื้อก่อนนะคะทุกคน ส่วนอันนี้ก็เพิ่งเคลียร์ไปค่ะ กะว่าจะ ลองคิดดูก่อนว่าเราเราจะตกแต่งยังไงในห้องน้ำดี เพราะว่าเอาจริงๆอะพอได้พูดทีก็คือพูดยาว เพราะว่าเอาจริงๆร้านทีเฮาเนี่ยไม่ได้เน้นการเปิดหน้าร้านแบบเต็มๆนะคะทุกคน แต่คือเราจะมีเปิดสอนเอ่อเป็นเป็นคอร์สสอนแบบการดูแลไม้อวบน้ำการปลูกไม้อวบน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ ในเดือนนี้มิวก็เลยจะต้องเคลียร์ห้องน้ำแล้วก็ตกแต่งหน้าร้านให้ดีค่ะ หน้าเราสว่างเกินไปไหม ไฟ <laughs> โอเคค่ะ โอ้โห พูดซะยาวเลย โอเคโอเค เดี๋ยวเรา จะลองร่างภาพดูก่อนว่าจะ วาดอะไรยังไงดี มิวอยากขยายความของ Tea House by Ron นิดนึงนะคะ ก็คือร้าน Tea House by Ron เนี่ยจะเป็นร้านต้นไม้ที่ไม่ได้เหมือนกับร้านต้นไม้ทั่วๆไป ไม่ได้มีแบบเป็นพวกไม้ใบไม้ฟอกอากาศอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน คือเราจะเน้นไปทางเรื่องไม้อวบน้ำพวกแคคตัสป่า แล้วก็เราจะเน้นในการทำการขายแบบออนไลน์ เหมือนที่เนี่ย เหมือนหน้าร้านเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นศูนย์รวมของคนที่เขารักไม้อวบน้ำ ว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะเอาต้นไม้มาให้อาของมิวดูก็ได้ อาของมิวนี่คือเขาจะเป็น แบบว่าเป็นคนให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องไม้อวบน้ำได้จากประสบการณ์ของเขาเองนะคะ ค่ะ ก็มิวก็เป็นคนที่มาช่วยในเรื่องดูแลหน้าร้านจัดร้านอะไรประมาณนี้ ก็อยากอธิบายประมาณนี้นะคะ ว่า Tea House by Ron เป็นอย่างนี้ค่ะ เมื่อกี้ก็วาร์ปไปส่งของที่ขนส่งมานะคะทุกคนก็คือเกือบไปไม่ทันแหน่เพราะว่ามีไปซื้อวัสดุปลูก แล้วก็มีไปทานข้าวนะคะทุกคนแล้วก็มีไปซื้อน้ำเต้าหู้มาค่ะทุกคนนี่ น้ำเต้าหู้ที่ตลาดก็คือช่วงนี้ติดน้ำเต้าหู้มากก็เป็นของโปรดแล้วก็อร่อย วันนี้ก็เป็นวันทำงานของมิวหนึ่งวันนั่นเองนะคะทุกคนก็คือมันมันก็ไม่มีอะไรมากมันก็อยู่แต่ที่ร้านแล้วก็ทำออนไลน์ทำตอบแชทลูกค้าแพ็คของเอ่อดูต้นไม้ในร้านอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ก็นี่แหละค่ะหนึ่งวันของมิวมันก็จะประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวหลังจากนี้มิวก็จะไปทำงานในโทรศัพท์ต่อค่ะทุกคนเพราะว่ายังมีงานค้างที่เรายังทำไม่เสร็จอีกอยู่นะคะ <laughs> ตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงยี่สิบแปดแล้ว เดี๋ยว มิวกินน้ำเต้าหู้เสร็จเดี๋ยวก็ทำงานต่อแล้วก็เดี๋ยวก็คงนอนประมาณสักสองทุ่มแหละ โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair In the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone.